คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดูสิ่งนี้เลย ที่ซ้ายมือคุณผู้ชมนี้คือรถหรู Porsche Cayenne และขวามือนี้คือ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี <laughs> ในที่สุดคุณค่าของการทำงานมาอย่างหนักหน่วง เราก็ได้ครอบครอง ยางรถยนต์ GT Sport S วัน ยางรถยนต์ GT Control สองแปดแปด Run Flat ยาง สอง รุ่นจากค่าย Giti ยางรถยนต์สัญชาติสิงคโปร์ครับ ซึ่งย้ำอีกที Giti G I T I ออกเสียง Giti ไม่ใช่ Giti หรือกิติแต่อย่างใด <laughs> เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ของชาวแบไต๋นะครับ เราจะมารีวิวยางทั้งสองรุ่นอย่างหนักหน่วง และแนะนำให้คุณรู้จักกับแบรนด์ Giti นี้ครับ ก่อนจะรีวิวยางเรามารู้จักแบรนด์ยางให้ชัดเจนกันก่อน รู้เหมอไร่ Giti เป็นแบรนด์ยางรถยนต์ระดับโลกแล้วนะครับ มีชื่อเสียงมากในตลาดต่างประเทศ เมื่อปีที่ผ่านมานี่เองได้รับการบันทึกยอดขายทั่วโลกไว้ที่ สองพันแปดร้อย ล้านยูโรตาตาโอ้โห ไม่ใช่ราคา แต่เป็นว่าเทียบระดับทะลุแสนล้านบาทแล้วนะครับ และมีการจัดอันดับของความเป็นแบรนด์ยางในระดับโลกไว้ที่อันดับ สิบเอ็ด ครับ โดยทาง Giti ยังวิจัยและพัฒนายางของตัวเองด้วยนะครับ โดยมีศูนย์ อาร์ แอนด์ ดี อยู่ในหลากหลายประเทศเลย เช่นเยอรมนี อเมริกา อินโดนีเซีย และยังมีศูนย์ทดสอบในอังกฤษอีกด้วยครับ ส่วนโรงงานผลิตนี่ตั้งอยู่ใน สาม ประเทศเลย คืออเมริกา อินโดนีเซีย และศูนย์การผลิตใหญ่ในจีน แถม Giti ก็ยังเป็นโรงงานประเภท โอ อี เอ็ม หรือ Original Equipment Manufacturer ก็คือโรงงานผลิตยางให้กับรถยนต์และรถบรรทุกในหลากหลายแบรนด์ทั้งในจีนและต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีการส่งยางไปจำหน่ายทั่วโลกถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ประเทศอีกด้วยครับ และนอกจากนี้ Giti ยังพัฒนายางรุ่นพิเศษ ส่งไปสนับสนุนทีมแข่งรถมอเตอร์สปอร์ตหลากหลายรายการ ทั้งรายการสนามเรียบและออฟโรด เช่น การแข่งรถ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สนามนูเบิร์กริงประเทศเยอรมนี แข่งรถ สิบสอง ชั่วโมงที่สนามเซปังประเทศมาเลเซีย ซึ่งทีมของ Giti นั้นก็คว้าที่หนึ่งทั้งสองรายการ อีกทั้งยังมียาง slick สำหรับการแข่งในรายการ เอฟ ทรี Asian Championship รวมถึงยางสำหรับรายการแข่งขันรถบรรทุกในออสเตรเลียและยุโรปอีกด้วยครับ แล้วทาง Giti ก็เอาต้นแบบยางเหล่านี้จากสนามแข่งขันมาพัฒนาใส่เป็นยางรถยนต์โดยทั่วไป เรียกได้ว่านำเทคโนโลยีจากสนามแข่งมาสู่รถของคุณอย่างแท้จริงครับ เกริ่นกันมาก็มากแล้ว ฉะนั้นเรารีวิวจริงกันเลยดีกว่าครับ เราจะใช้รถยนต์ Porsche Cayenne รถยนต์สปอร์ตสุดหรูจากเยอรมนี รัดมาด้วยยาง GT Sport S วัน นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่คือขอบ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นขอบพิเศษเลย สร้างมาเพื่อรถซุปเปอร์คาร์โดยเฉพาะ แต่ในท้องตลาดนี่จะวางจำหน่ายตั้งแต่ขอบ สิบเจ็ด จนถึงขอบ ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับ ดูที่ลายดอกยางกันครับ ลายแบบนี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้รีดน้ำได้ดี ลดเสียงรบกวน และก็มีส่วนผสมเนื้อยางสูตรใหม่ สูตรใหม่นี้ดีอย่างไร ก็คือเพิ่มความสามารถในการเกาะถนนและการเบรก ในส่วนเรื่องความสามารถนี้เดี๋ยวเรามาลองกันครับ ยางรุ่นนี้ของ จี ที ระบุไว้ชัดเจนเลยนะครับว่าใช้สำหรับรถยนต์ เอส ยู วี นะ Porsche Cayenne นี่ก็ใช่นะครับ เป็นไซส์ สองเก้าห้า ซีรีส์ สามสิบห้า ขอบของมันเนี่ย ยี่สิบเอ็ด นิ้ว รวมไปถึงค่าดัชนีการรับน้ำหนักนะครับคือ หนึ่งร้อยเจ็ด ส่วน speed เป็น Speed Wide Speed Wide นี่ต่อด้วยคำว่า เอ็กซ์ แอล นี่แปลว่า Extra Load รถยนต์คันนี้ สองจุดแปด ตันนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็รับโหลดได้ค่อนข้างมาก ส่วน Speed Wide เนี่ยหมายถึงว่าสามารถจะขับด้วยความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย โอ้โห เร็วแรงมาก ๆ เลย ยางนี้นะครับถูกสร้างมาเป็นมาตรฐานสำหรับรถยนต์ Porsche Cayenne คันนี้นะครับ เดิมเนี่ยเคยถูกบ่นมากเลยว่าหาได้ยากในต่างจังหวัดนะครับ รวมถึงมีราคาที่สูงมาก ๆ เส้นนี้เส้นเดียวนะครับหมื่น up ขึ้นหมื่น up ขึ้น โอ้โห แต่เรื่องนั้นหมดปัญหาเมื่อเป็น จี ที ยางนี้ผลิตในจีนนะครับ โดยการอ้างอิงจากเทคโนโลยีเยอรมัน Engineering จากศูนย์วิจัย จี ที ในประเทศเยอรมันเองครับ การันตีความปลอดภัยผ่านมาตรฐานของกระทรวงคมนาคมสหรัฐหรือ ดี โอ ที Department of Transportation และก็มีใบรับรอง E-Mark จากคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจยุโรป และที่แน่ซะยิ่งกว่าแน่ ผ่านมอกของไทยเราด้วยน่าสังเกตจากฉลากที่แปะมากับยางใหม่ได้เลยครับ เอาละ มาต่อกันที่ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี ที่เราเคยรีวิวไว้แล้วขายดิบขายดีนะครับ คุณผู้ชมครับ ครั้งนี้ถูกรัดด้วยยาง Giti Control สองแปดแปด Run Flat คุณผู้ชมครับ นี่คือยางชนิดพิเศษนะ Run Flat ขึ้นชื่อว่าเป็นยางชนิดนี้คบกับคนรวยนะ ปกติเป็นยางมาตรฐานของรถ Mercedes-Benz หรือ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่แล้ว ก็ต้องยอมรับว่ารถที่สมรรถนะเป็นเยี่ยมโครงสร้างน้ำหนักมากเนี่ยควรจะใช้ยางประเภทนี้นะครับ แต่ยางแบบนี้ค่อนข้างเอื้อมยากเพราะว่าราคาค่อนข้างแพง แต่ จี ที ทำให้ราคาจับต้องได้แล้ว คุณผู้ชมครับ Giti Control สองแปดแปด ยาง Run Flat นี่มีโครงสร้างพิเศษนะครับ ต้องบอกว่าแก้มยางนี่เสริมความแกร่งมาอย่างมาก คุณผู้ชมเทคโนโลยีฟังดีๆนะ Advanced Tech Precision Handling อันนี้คือโครงสร้างที่ทำให้เกิดสมรรถนะที่ดีเยี่ยมในการขับขี่ เวลาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเบียดตำแตก ลมออก โอ้โห ยังไม่เสียการควบคุมหรือการทรงตัวของตัวรถ ผู้ขับขี่ก็ขับต่อได้ชิวๆ เหตุผลเพราะว่ายางชนิดนี้นะครับ เป็นเทคโนโลยีพิเศษขั้นสูงทำให้แม้ลมมันออกจนหมดยางแล้ว คุณยังสามารถขับต่อได้ แต่โปรดใช้ความเร็วไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ และไปได้ไกลอีกประมาณ แปดสิบ กิโล ฉะนั้นขับอยู่ต่างจังหวัดสบายเลย เกิดแตกขึ้นมากลางทาง คุณไปถึงที่หมายได้ อันนี้ก็เป็นมาตรฐานสูงที่อยู่บนรถยนต์ บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Benz ด้วยนะครับที่เขาใช้ การที่ จี ที ผลิตยางชนิดนี้ได้ก็แปลว่าอะไรครับ แปลว่ามาตรฐานการทำงานด้านยางของ จี ที ก็สูงมาก ๆ ด้วย ด้านความปลอดภัยก็มีการเสริมอารามิดนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของเคฟล่าเข้าไปทำให้หน้ายางเนี่ยเรียบไม่เสียรูปทรง แม้จะมีแรงเหวี่ยงขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูงเลย ส่วนการควบคุมรถก็ใช้สูตรส่วนผสมหน้ายางจากเทคโนโลยีมอเตอร์สปอร์ตนี่แหละครับ เพิ่มการยึดเกาะและการออกแบบดอกยางที่ช่วยลดเสียงรบกวนได้สำหรับสเปคยาง Run Flat ที่เรารีวิวในคลิปนี้ ล้อหน้าไซส์ สองสี่ห้า ซีรีส์ สี่สิบ ขอบ สิบเก้า นิ้ว ดัชนีรับโหลดที่ เก้าสิบแปด Speed Wide ล้อหลังเป็นไซส์ สองเจ็ดห้า ซีรีส์ สามสิบห้า ขอบ สิบเก้า นิ้ว ดัชนีรับโหลด เก้าสิบหก speed wide จึงสามารถรองรับความเร็วได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย ซึ่งยางในรุ่นนี้จะมีให้เลือกตั้งแต่ขอบ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบ นิ้วครับ เอาละร่ายสเปคกันมาเยอะแล้วถึงเวลาที่เราจะมาขับจริงกันเลยนะครับว่าเมื่อ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี อยู่บนยาง Run Flat ของ GT Control สองแปดแปด จะเป็นยังไง เอาไป go เอาล่ะคุณผู้ชม ขับกันมาครบ สอง คันแล้วนะครับ ก็ต้องวิพากษ์วิจารณ์กันตรงๆแล้วนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่าความเป็น GT Sport S วัน เนี่ย เป็นยางที่ให้ความรู้สึกได้เลยว่ามันเกาะถนนมาก และมันก็เบรกหนึบมากๆ เมื่อกี้นี้ผมเทโค้งต่างๆ มั่นใจ แต่ต้องยอมรับนะว่าข้อสังเกตหนึ่งคือเมื่อเกาะถนนได้ดี ผิวสัมผัสลงไปกับพื้นถนนเยอะการสึกหรอก็จะเกิดไวเหมือนกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องยอมรับได้ ส่วนฝั่งของ GT Control สองแปดแปด Run Flat นะครับขึ้นชื่อว่า Run Flat มีความกระด้างอยู่พอสมควร เพราะว่ายางโครงสร้างมันแข็งก็ต้องแลกกับความแข็งแรงเหมือนกันในมุมมองนี้ครับ รีวิวที่ดีต้องมี ราคา จี ที วางราคาจำหน่ายของยาง GT Sport S วัน ในประเทศไทยไว้กับไซส์เริ่มต้นคือขอบ สิบเจ็ด นะครับ ที่ราคา สองพัน บาทครับ โอ้โห เส้นละ สองพัน บาท คุณผู้ชม ส่วนรุ่นที่เรารีวิวเป็นไซส์พิเศษนะครับ นี่คือขอบ ยี่สิบเอ็ด จะอยู่ที่ราคา หกพันแปดร้อย บาท โอ้โห ส่วนฝั่งนี้ครับ GT Control สองแปดแปด ยาง Run Flat ซึ่งโดยปกติแล้วต้องใช้คำว่าราคาสูงมาก ๆ เกินเอื้อม เริ่มต้นที่ราคาเพียง สี่พัน บาท กับไซส์ สองสี่ห้า ขนาด สิบเก้า นิ้วที่อยู่คู่หน้านี้ในราคา หกพันเก้าร้อย บาท และคู่หลังครับที่ไซส์ สองเจ็ดห้า ที่ราคาเพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับ จะสังเกตว่ายาง จี ที สามารถแข่งขันราคากับแบรนด์ชั้นนำที่เราคุ้นหูกันนะครับ ในเกรดพรีเมียมพิกัดเดียวกันนี้ถูกลงกว่าเดิมอีก สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งต้องบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับ รถยนต์แต่ละรุ่นแต่ละขนาดก็ใช้ไซส์ยางไม่เท่ากัน แนะนำให้คุณผู้ชมไปฟังราคาด้วยหูของคุณเองนะครับ ด้วยการขับรถเข้าไปที่ศูนย์บริการยางทั่วประเทศไทย ณ เวลานี้มี สามร้อย แห่งแล้วที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของ จี ที นะครับ และ จี ที ยังฝากผมมาบอกคุณผู้ชมถึงยางในรุ่นอื่นๆสำหรับรถยนต์ประเภทอื่นๆ อีกด้วย รุ่น เอฟ ยี่สิบสอง สำหรับรถเก๋งขนาดกลาง และรถเก๋งขนาดใหญ่ครับ รวมไปถึงรุ่น เอฟ ห้าสิบ สำหรับรถยนต์ เอส ยู วี รุ่น เอช พี หนึ่งห้าสอง และ เอ ที เจ็ดสิบ สำหรับสายลุย สร้างมาสำหรับรถยนต์ เอส ยู วี โฟร์ บาย โฟร์ และ พี พี วี ส่วนรุ่น พี แปดสิบ เป็นยางพรีเมียม เน้นเกาะถนนสำหรับรถ โฟร์ บาย โฟร์ และ พี พี วี ครับ และนอกจากยางรถยนต์แล้วก็ยังมียางรถบรรทุกด้วยนะครับเนี่ยว้าและแถมท้ายด้วยข่าวดีสำหรับผู้ขับขี่ซูเปอร์คาร์นะครับว่า จี ที เตรียมนำยาง จี ที อาร์ สาม นี้เข้ามาทำตลาดในเมืองไทย โอ้โห หน้ายางกว้างอย่างรถแข่ง เอาอย่างนี้ผมจะให้ คิว อาร์ Code คุณผู้ชมไว้เต็มจอนี้เลยนะครับ ขึ้นไว้สักพักให้คุณผู้ชมแคปทัน เพื่อที่จะเข้าสู่ Line Official Account สอบถามเต็มที่กับเจ้าหน้าที่ของ จี ที นะครับ พร้อมลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วย เพราะแบไต๋เราคือ สื่อเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจ